แล้วยังไงคนดู
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม
That's the only way I know.
บึมบัมซัมเบ้กันไปอีกคนดู
I won't ever let the doubt creep
สวยเลยดับหล่อๆนะครับฟู่คนดู
in. Easier to break it off.
แล้วมันมาสวยจัดไง
Understand myself. I don't really understand.
จัดไปให้หนึ่งชุดนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมมาดูสำหรับพี่วัวนะครับ <laughs> มาตึงๆกันเลยนะครับผมมาดู เบ็ดสามสิบยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมชาว YouTube ท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมมาดูบักหยองพาปั่นนั่นเองนะครับผมก็นะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมวัวโดดนั่นเองนะครับผมนะฮะมาเปิดแรกฟุกหรือเปล่าเนี่ยคนดู <laughs> ฟุกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเปิดมาก็เอาเลยเหรอเวอร์ไปแล้วนะคนดูยังไงนะครับผมมาดูมันรอลุ้นเลยนะครับผมจะได้อะไรนะครับผมมาดูเปิดแรกก็ใส่สุดเลยอ่ะคนดูคิดว่าไงวะคนดูเปิดแรกก็เอาเลยอ่ะคนดูเออเกินไปหรือเปล่านะครับผมวันนี้ท่านผู้ชมมาดีครับผมเต็มกราฟว้าวสวยจัดเงินรางวัลก้อนโตไปนะครับผมท่านผู้ชมเว้อของจริงนะของจริงแต่ไม่ติงนังนะครับผมมาดูวันนี้ <laughs> ก็พาดีครับผมมาดูแค่นั้นแหละครับแค่นั้นแหละครับคนดูมาสวยๆเลยครับผมนะ สองพัน บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะไปกันต่อละกันนะครับผมเอายังไงเบ็ดสามสิบเลยแล้วกันมี สองพัน ละขออนุญาตเฉิดฉายเลยแล้วกันวันนี้แล้วยังไงคนดู เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม บึมบัมซัมเบ้กันไปอีกคนดู สวยเลยแดบหล่อๆนะครับฟู่คนดู แล้วมันมาสวยจัดไง อือหือจัดไปให้หนึ่งชุดนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมมาดูสำหรับพี่วัวนะครับ <laughs> มาตึงๆกันเลยนะครับผมมาดู เบ็ดสามสิบยาวๆเลยแล้วกันนะฮะคนดูสิบ auto spin ไป มาอีกแล้วครับผมมาดู เกินปุย อื้อหือ อะไรจะลงนะฮะรอชมเลยส้มไม่เอาส้มจ่ายน้อย <laughs> ส้มไม่เอาเฮ้ยส้มมาเฉยคูณสิบครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมท่านผู้ชม เบม สวย อย่างนั้นแหละครับผม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผมเบ็ดสามสิบแท็กรัวๆเลยคนดู เอาอีกแล้วส้มมาอีกแล้วนะครับผมคนดู มาอีกพันห้านะครับผมคนดู <laughs> ดับรัวๆเอ้ยไม่ใช่ดับรัวๆคนดูล่าสุดลิ้นกูพันกันแล้ว โอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยบาทคนดู เบ็ดสามสิบ เป็นไงเบ็ดสามสิบก็เฟี้ยวได้นะคนดู เออ มา เกือบแล้วนะฮะเพราะจะเป็นตาสุดท้าย ถ้ามาก็จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะ กำไรเยอะพอสมควรเลย ไม่เยอะพอสมควรดิเยอะมากนะ ติดคำนี้ไงคนดู <laughs> ช่วงนี้ติด เออ มา เริ่มจะไม่จ่ายแล้วสิ ก็โอเค เริ่มไม่จ่ายแล้วนะครับ ก็เลิกเลยละกันนะครับ ได้มาตั้ง เจ็ดพัน นะฮะคนดูนะครับผม ใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมมาดูสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลย สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.